สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะสาระดีๆ และเทคนิคดีๆมาบอกกล่าวกับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือพ่อบ้านแม่บ้านในช่องของปรีชาปั๊มน้ำนี่นะครับผม งั้นเทคนิคเราเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามีหลายสายมากๆเลยโทรมาแต่ละมือนี่ครับผมเยอะแต่ผมก็พยายามให้คำตอบคำถามให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมให้ความสำคัญกับท่านเสมอนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณอาจารย์มุพินนะครับขอขอบคุณทุก เอฟ ซี นะครับผมถ้าหากเห็นวิดีโอนี้มีสาระหรือวิดีโอนี้มีข่าวสารดีๆให้กับพี่ๆน้องๆทั้งหลายท่านก็โปรดแชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปเลยให้คนอื่นๆเขาจะรู้ได้เห็นด้วยว่าอ๋อการแก้ไขปั๊มน้ำของเราแบบนี้แบบนี้นะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะ ทำแบบนี้เพราะว่าเป็นการ save ในเรื่องกระเป๋าเงินของเราขึ้นอีกเยอะกันเลยนะครับดังนั้นวิธีการเล็กๆน้อยๆในตรงจุดนี้นะครับหนึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูในเรื่องการน้ำย้อนเพราะว่าเห็นท่านโทรมาหลายท่านมากเลยนะครับโทรมาเยอะมากแต่ละวันดังนั้นวิธีการเล็กๆน้อยๆตรงนี้ย้อนยังไงปั๊มมันดังขึ้นมาเองแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดู
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม แล้วก็มาเจอกับร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกนะครับผมวันนี้ผมจะพามาสาธิต เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งปัญหาก็เกิดขึ้นกับหลายท่านเป็นอันมากเลยนะครับ นั้น ปั๊มที่เราใช้ก็มีฮิตาชินะครับอันนี้เป็นฮิตาชิรุ่นถังกลมนะครับผมขออนุญาตให้กล้องให้ดูเป็นรุ่นถังกลมนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นมิตซู รุ่นถังกลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นถังกลมหรือสี่เหลี่ยม เราก็ใช้ ในลักษณะเดียวกันหมดแต่ข้อแตกต่างอยู่ที่ว่าไอ้สี่เหลี่ยมจะไม่มีถังกลมไม่มีถังแบบนี้ครับผม ดังนั้นวันนี้ผมจะเอาเทคนิคและสาระชี้แนะกันอยู่ตรงจุดนี้ครับผมเรียกว่าจุดลิ้นวาล์วตรงนี้เป็นลิ้นวาล์วนะครับผมถ้าเกิดเป็นมิตซูก็จะอยู่ตรง จุดนี้ถ้าเป็นของมิตซู ตรงนี้นะครับผมลิ้นวาล์วจะอยู่ตรงทางน้ำเข้าอันนี้คือทางน้ำเข้านะครับผม อันนี้คือของมิตซูนะครับ ส่วนฮิตาชิ อันนี้คือทางน้ำเข้าเข้าด้านนี้นะครับนี่คือทางน้ำเข้า แล้วมีหลายท่านเลยโทรมาถามบอกว่าอาจารย์ปรีชาปั๊มผมเนี่ยมันดังขึ้นมาเอง ดังขึ้นมาเองใน ประมาณห้านาทีดังขึ้นมาครั้งหนึ่ง ห้านาทีดังขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วผมก็เลยบอกว่า อ่าแล้วที่บ้านมีตัวบอลวาล์วไหมเขาถามว่าตัวบอลวาล์วเป็นแบบไหนเป็นประตูน้ำนะครับเรียกว่าบอลวาล์วเป็นแบบนี้ครับผมนี่ ตัว พี วี ซี ไว้เป็นสีแดงๆแต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กหล่อก็จะเป็นยี่ห้อซันว่าหรือเป็นทองเหลือง อะไรก็ได้นะครับผมขอให้เป็นประตูน้ำแบบนี้ แต่ไม่ใช่เช็ควาล์วกันน้ำย้อนไม่ใช่นะครับผมคนละแบบกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า บอลวาล์วนะครับ ตัวนี้จะต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือตรง ทางน้ำออกตรงฝั่งนี้ฝั่งไหนก็ได้ครับผมตัวนี้เราจะต้องมีตัวบอลวาล์วตัวนี้ไว้นะครับ ไว้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะ test ปั๊มของเรานะครับ ถ้าหากเรามีตัวนี้ปุ๊บ เราบอกว่าปิดบอลวาล์ว test ดูหน่อยแล้วก็ปิดเลยปึ๊บ อันนี้คือทางน้ำออกนะครับผมส่วนนี้ทางน้ำเข้าไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับทางน้ำเข้าปล่อยเลยนะครับ ปิดตัวทางน้ำออกอย่างเดียว ปิดปุ๊บแล้วเรานั่งฟังดูสิ เอานั่งฟังดูสักอ่าหนึ่งนาทีผ่านไป สองนาทีผ่านไป สามนาทีผ่านไปสี่นาทีผ่านไปห้านาทีผ่านไปพอเราปิดตัวเนี้ย ปั๊มนิ่งเงียบกึ๊บทั้งวันเลยนะครับผม ไม่มีอึไม่มีอะไรเลยนิ่งเงียบกึ๊บเลย อ่ะ ก็แสดงว่าปั๊มของเราไม่มีปัญหาแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีตัวนี้เป็นตัวกรรมการเป็นกรรมการชี้ชี้ จุดชนะให้เราเป็นอย่างดีเลยนะครับผมว่า ภายในบ้านกับตัวปั๊มเนี่ยอันไหนจะเป็น คู่ต่อสู้กับเรานะครับผม พอเราปิดตัวนี้ปุ๊บนิ่งเงียบ พอเรามาเปิดบอลวาล์วปุ๊บเปิดปุ๊บ ไปแล้วเสียงปั๊มดันปื๊ดปั๊มทำงานแล้ว ดังนั้น เราให้มองหลังบอลวาล์วทันออกมองไปเลยมองจากตรงนี้เข้าไปในบ้านเราเลยก็ไล่หาเลยนะครับ ผมหาแล้วไม่เจอผมหาแล้วไม่มีเลยผมหาแล้วเนี่ย หายากลำบากมากเลยเขาบอก หนึ่ง การหาของเราเนี่ยมันจะต้องมีจุดซึมอากาศนะครับไม่ใช่ว่ามันจะรั่วเป็นน้ำหยดตึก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 แบบนั้นไม่ใช่นะครับผม รั่วอากาศซึมอากาศก็มีนะครับผมปั๊มเนี่ยเวลาแรงอัดอยู่ในตัวของเขาเนี่ยในตัวถังเนี่ย มันลดนะครับแรงอัดลดเนี่ยปั๊มก็ดังขึ้นมาเองตึกตึกปั่นขึ้นมาแทนที่นะครับผม พอลดลงหน่อยหนึ่งปื๊ดเขาก็จะปั่นปื๊ดปื๊ดขึ้นมาแทนที่อยู่อย่างนั้นแหละห้านาทีก็จะปั่นขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วก็แรงอัดเขาก็จะซึมออกไปเรื่อยๆซึมซึมซึมออกไปพอถึงช่วงเวลาห้าวินาทีก็ดังขึ้นมาแล้วตึ๊กตึกตรงจุดนี้แหละครับผมเขาเรียกว่าแรงอัดมันลดนะครับแรงอัดลดจากตัวถังปั๊มน้ำจากตัวปั๊มน้ำแหละครับผม พอลดเสร็จปั๊มก็ดังขึ้นมาเองนะครับ พอเราปิดตัวนี้เป็นกรรมการเราเราปิดปุ๊บ นิ่งเงียบทั้งวันก็แสดงว่าปั๊มไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าหากเราปิดตรงนี้ปุ๊บ ปั๊มมันยังดังขึ้นมาเองอยู่ห้านาทีดังขึ้นมาตึ๊กตึกห้านาทีดังขึ้นมาตึ๊กตึกอ่า ตรงจุดนี้ตรวจสอบเลยนะครับหนึ่งใบพัดเราจะต้องมีบอลวาล์วอยู่ประมาณสองตัวหรือสามตัวนะครับอยู่ตรง แถวแถวทางเนี้ยด้านข้างเนี่ยนะครับผม จะมีอยู่สามตัวก็มีทางเข้าหนึ่งตัวทางน้ำออกหนึ่งตัวแล้วก็มีใบพัดอยู่หนึ่งตัว ส่วนใบพัดเนี่ยเขาจะชอบใช้เป็นเช็ควาล์วกันน้ำย้อนนะครับไอ้เช็ควาล์วกันน้ำย้อนตัวนี้แหละตัวดีเลยพาให้ปั๊มดังขึ้นมาเองตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเช็ควาล์วกันน้ำย้อนปิดไม่ไม่สนิท เขาเรียกว่าหมดอายุการใช้งานก็คือพูดง่ายๆว่าซีลยางของเขา เสื่อมเสื่อมคุณภาพนะครับ <coughs> เสื่อมคุณภาพนะครับผม แล้วเขาก็ จะดังขึ้นเองเพราะปิดไม่อยู่นะครับเขาก็จะดังตึ๊ดตึ๊กขึ้นมาเอง อันนี้เราต้องตรวจเช็คในเรื่อง เช็ควาล์วกันย้อนของเราตรวจไม่ใช่ตรวจเช็คเปลี่ยนเลยนะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่เลย แล้วถ้าหากเราไม่มีบอลวาล์วเช็ควาล์วกันน้ำย้อนน่ะถ้าเกิดเราไม่มีตรงจุดนั้นใบพัดไม่มีก็พูดง่ายว่า น้ำจากประปาน้ำจากประปาเข้ามาหาตัวปั๊มแล้วก็ปั๊มออกเข้าภายในบ้านเลย ตรงจุดนี้ นะครับตรงจุดนี้ให้มามองอยู่ที่ปั๊มนะครับผมว่าปั๊ม มีปัญหาไหม แต่ถ้าลักษณะนี้ปั๊มมีปัญหาแน่นอน อย่างสมมติว่ามีประปาเข้ามาประปาเข้ามาปุ๊บออกจากถังพักน้ำปุ๊บพอออกจากถังพักน้ำปุ๊บ ไปเลยจะไม่มีใบพัดจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นดังนั้นเรามาดูกันปั๊มดังขึ้นเองทั้งที่เราปิดตัวนี้ละ ปิดปุ๊บ ปิดฝาอย่างนี้นะครับผมปิด ปั๊มมันดังขึ้นมาเองห้านาทีตึ๊กตึ๊ก ดังขึ้นมาเองตึ๊กตึ๊กโอ้อันนี้ เราปิดบอลวาล์วแล้วปั๊มดังขึ้นมาเอง ดังนั้นเราก็ต้องมาตรวจเช็คภายในบ้านเราก่อนเอ้ยมาตรวจเช็คตัวปั๊มเราก่อนนะครับผม ตรวจเช็คอย่างไรให้ดูตรงลิ้นวาล์วเป็นหลักเลยนะครับที่ดังขึ้นมาเองนะครับตรงนี้เป็นหลักส่วนประเด็นอื่นๆล่ะมีไหมอาจารย์มี ถังมีรั่วมีผุมีซึมมีอะไรไหมเราต้องดูด้วยนะครับผมดูที่ว่าถังมีปัญหาไหมถอดออกมาดูเลย ถอดออกจากตรง ท่อ พี วี ซี แล้วเราก็มาดูตรงใต้ฐานเนี่ยเขามีจุดรั่วจุดซึมไหมนะครับผมจะมีสนิมแดงๆเป็นเส้นออกมาไหมนะครับถ้ามีสนิมแดงๆเป็นเส้นออกมานี้ไม่ดีแล้วแสดงว่าถังเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วนะครับเริ่มผุเรียกว่าอากาศมันซึมออกมาได้นะครับผม ถังแถวนี้มีรั่วมีอะไรไหมใช้ ฟองสบู่น้ำแป๊บอะไรมาโปะๆดูตามหัวน็อตนะครับผมแต่ถ้าหากเราดูตรงจุดนี้ตรงถังตรงนี้นะครับผมดูตรงถังตรงนี้ นะครับผมถังตรงนี้เนี่ยแถวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึม ถังแถวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผมดังนั้น เราก็ต้องมาเล็งกันเลยที่ว่า ลิ้นวาล์วนะครับผมถ้าเป็นฮิตาชิมาเลย ควงมาหมุนนะครับหมุนออกเลย ปั๊มดังขึ้นมาเองใช่ไหมปิดหมดแล้วนะครับผมปิดบอลวาล์วแล้วนะครับผมต้องมีบอลวาล์วนะครับผมเราถึงจะรู้แต่ถ้าหากว่ามีบอลวาล์วเนี่ย พ่อบ้านแม่บ้านหรือ เอฟ ซี ทุกท่านต้องใส่บอลวาล์วก่อนนะครับต้องใส่บอลวาล์วก่อน ต้องหาบอลวาล์วใส่ก่อนเราถึงจะรู้ อ่าแล้วถ้าเกิดมีบอลวาล์วแล้วอาจารย์ปรีชาไม่มีบอลวาล์วนี้เราก็ต้องมางมกันแล้วนะครับต้องมางมกันแล้ว ฝาครอบตัวนี้เปิดออกมาแล้วนะครับผมเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกลไกเป็นสปริงนะครับผม สปริง แล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ขยะเข้าไปขวางเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับผมน้ำมันซึมออกได้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับผมตึกตึก ตึกตึกห้านาทีดังขึ้นมาครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรครับอาจารย์เพราะว่า ลิ้นวาล์วตัวนี้ลงไม่สนิทนะครับพอลงไม่สนิทปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะซึมออกมาตามร่อง ซึมออกก็จะออกมาตรงจุดนี้น้ำมันซึมออกมาได้ ซึมออกได้เพราะว่าอะไรก็เนี่ยอย่างที่เห็นครับขยะ เต็มเลยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นผมเอ้ยเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับตรงนี้เป็นเส้นผมบางภูเขาจริงๆครับ ซึ่งหลายๆท่านพ่อบ้านแม่บ้านนี้เขาเห็นคลิปนี้ก็คงจะอ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ บางท่านก็จะมีเศษกาวเป็นก้อนเลยติดอยู่ตรงเนี้ยนะครับตรงนี้แล้วก็เสียงานเสียเงินกันแบบ ง่ายๆกันเลยนะครับเส้นผมบางภูเขาตรงนี้นะครับนี่แล้วเราทำไงครับอาจารย์เอาออก เอาออกทิ้งไปเลย แล้วตรงเนี้ยยางตัวเนี้ยมันเป็นร่องเนี้ยใช้ได้ไหมครับอาจารย์ ตรงนี้ใช้ได้ครับผมถ้าหากเราไม่มั่นใจเราก็กลับด้าน กลับ มันมีด้านในตรงเนี้ย เนียนๆในด้านเนี้ยเราก็กลับกลับด้านกลับแต่อันนี้ไม่กลับครับผม ตรงนี้ แล้วเราก็มาดูด้านใน จับดูส่องดูไม่มีโอเคไม่มีปัญหาตัวนี้ก็ดังนะครับผมดังขึ้นมาเองตึ๊กตึ๊กเหมือนกัน เขาก็บอกก็บอกว่าภายในบ้านไม่มีรั่วไม่มีอะไรผมก็เลยมาต้องทำคลิปให้ดู คือตัวนี้ บางท่านยังมีกาวขาวๆอยู่ตรงนี้อยู่ในแง่งเนี่ยครับผมตรวจสอบตรงจุดนี้ด้วยนะครับ หนึ่งไม่มีใบพัดเนี่ยให้ตรวจสอบดูตรงจุดนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากเรามีใบพัดเราต้องตรวจสอบด้วยกันทั้งสองที่หนึ่ง เช็ควาล์วกันน้ำย้อนของใบพัดแล้วก็สองลิ้นวาล์วนะครับอันนี้ จบ นะครับหนึ่งเซตหนึ่งขั้นตอนใส่สปริงเข้าตามเดิมวางตรงๆนะครับผม ฝาปิดตรงๆ กดลงไปปึ๊บ กดลงไปแล้วก็ใส่น็อต สปริงถามว่าต้องมีไหมครับอาจารย์สปริงมีถ้าหากเราไม่มีสปริงเนี่ยมันจะมีการกระแทกของตัวท่อตึงตึงตึงเลยนะครับสปริงเราต้องมีไว้ต้องมีใส่นะครับผม แต่ถ้าหากดูจาก บ่อใต้พื้นดูดน้ำบาดาลดูดน้ำ ใต้พื้นอย่างนั้น อันนั้นสปริงเราก็ถอดก็ได้ครับผมเพราะว่าจะได้ช่วย ตัวปั๊มเขาหน่อยจะได้ไม่หนักเกินเวลาดูดน้ำขึ้น แต่ถ้าเกิดดูดจาก ถังพักน้ำด้านข้างดูดจากน้ำประปาเราต้องใส่สปริงนะครับ อันนี้คือเคสเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นของฮิตาชินะครับผมส่วนมิตซูก็เหมือนกันนะครับผม มิตซูเราก็หมุนฝาจุกตัวนี้นะครับหมุนฝาจุกตัวนี้หมุนออกมา แล้วเราก็ ทำ ทำอย่างของฮิตาชิครับผมผมต้องดู ทำเหมือนกัน ครับ อันนี้เป็นของมิตซูนะครับผม เข้ามาเลยวางปุ๊บ ลงมา ตัวนี้ครับผมวางไปเลย นี่ของมิตซูนะครับ ปิดเช็ควาล์ว ปิดบอลวาล์วแล้วนะครับผมปิดบอลวาล์วแล้วมันเสียงดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่หมุนออกมา ปึ๊บ สปริงมี ตรงนี้กลไกตรงนี้เก็บไว้ดีๆดู ตรงเนี้ย เขาจะชอบมีขยะเข้ามาขวางอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีขยะมีขยะอุดตันมีอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ต้องดูตรงข้างในด้วยนะครับผมมีดูข้างในตรงเนี้ยดูลิ้นว่าวตรงเนี้ยดูดีๆนะครับ อย่าให้มีขยะหรืออย่าให้มีอะไรเป็นเด็ดขาดนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นของมิตซู ก็ทำเหมือนกับของฮิตาชิใส่ลิ้นวาล์วเข้าไปใส่สปริงเข้าไป ปิดฝาจุกเข้าไป ใส่ตรงๆครับผม ถ้าเกิดตรงแล้วมันจะลงของมันเองมันจะกล็อกลงเองนะครับผม อันนี้คือของมิตซูนะครับ ปิดฝาแน่นตามเดิม หมุนเลย ปึ๊บ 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 อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ของมิตซูนะครับผมส่วนอันนี้ของฮิตาชิ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ